สวัสดีค่ะ นี่ Katsuyo Gamer เองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิว mod Carpenter Block mod กันนะคะ แล้วก็ใช้ map อะไรนะ Swamp Town Swamp Village อะไรสักอย่าง เดี๋ยว Link ก็จะใส่ไว้ในกล่องด้านล่างเลย ก็เห็นว่าสวยดี เป็นคนชอบ biome เนี้ย biome อะไรนะ อืม biome Swamp Swampland ชอบ มันมีน้ำเยอะดี ต้นไม้ก็สวย มีพวกแบบเถาวัลย์ก็ชอบ ก็ใครอยากโหลดไปสำรวจก็โหลดได้ ก็มัน map มันก็แบบต้นไม้โคตรใหญ่ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันพอเข้ามาก็อยากเลือกอันนี้มาสำหรับ เอ่อ รีวิว mod ก็ mod นี้ก็จะเพิ่มแบบของตกแต่งน่ารักน่ารักเข้าไปในเกม ก็แต่เอ่อวิธี craft มันมีเยอะมากก็อาจจะไม่ได้รีวิวทุกอัน แต่ก็ไปดูวิธี craft ได้ที่ฟอรัมเลย ก่อนอื่น สิ่งที่เราต้องใช้หลักๆเลยก็คือค้อน วิธี craft ก็ต้องใช้ เออว่ะต้องใช้อันนี้ก่อน โอเค อันนี้คือ Carpenter Block ก็คือใช้ไม้อันหนึ่งแล้วก็ใช้ stick ล้อมรอบ มันก็ไม่ได้แพงมาก กดได้ไหมอะเอ้ย <laughs> มันก็ไม่ได้แพงมาก ก็อันนี้เอามาใช้แทน stick แล้วก็ใช้เหล็กสามอัน ก็ได้ค้อน เออ ค้อน แล้วก็ใช้อันนี้แทน stick ใช้เหล็กอันเดียวก็ได้ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่แกะสลัก chisel อะไรสักอย่างอะไม่รู้ว่ามันแปลมันคืออะไรเหมือนกัน แต่เจ๋งดี ก็หลักๆเลยก็คือบล็อกนี้ก็นี่ ก็เราก็เอาบล็อกอื่นมาคลิกขวา แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นบล็อกนั้น มันก็อาจจะดูไม่ได้พิเศษ แต่ถ้าเราใช้ไอ้สองอันเนี้ย ใช้ไหนวะ คลิกขวา เออ นี่อ่ะ อันนี้ไม่ได้ ต้องใช้อันนี้ดิ เฮ้ย อะไรอะทำงี้ได้เหรอ อ๋อ ทำให้มันกลายเป็นครึ่งบล็อกอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ รู้สึกจะต้อง shift แล้วก็กดคลิกขวาด้วย อ่ะ หรือคลิกขวา เออเนี่ย มันควรจะได้ไม่ใช่เหรอ เอ้ย งง เออ ช่างมันก่อนแล้วกันอันนี้ แล้วพอทุบเราก็จะได้อันนี้คืน ทีนี้เราก็จะมาให้ดูความพิเศษของ mod นี้ งั้นเราก็เลือก อ่า เอามันน่ารักทุกอันเลย <laughs> ไม่รู้จะเลือกอะไร รู้ว่าเตียงเตียงเตียงสวย ก็เอาอันนี้มาสักอันหนึ่ง มันเหมือนเป็นทางลาด เออ อันนี้เป็นพื้น ท็อตก็อย่างนั้นแหละ ประตูก็เจ๋ง แล้วก็มีตู้เซฟ ก็มันจะมีเลเวอร์กับ เอ่อ คันโยกกับ เอ่อ อะไรอะ pressure plate ด้วย มันก็เป็นสามารถใช้ redstone ได้ ก็สมมุติใครอยากแบบ อยากสร้างบ้านสวยๆอะไรเงี้ย โอเค เราก็ออกมาด้านนอก อืม ตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย เอ้ย มีทางขึ้น นี่เราก็ขึ้นไป เออเนี่ย ห้อง ห้องกี่ห้องไว้ เอ้ย งง อืม <laughs> อืม อ่ะ ก็ ทุบออก สมมุติ เออ เรามีพื้นที่น้อยอย่างเงี้ย เราอยากจะตกแต่งห้องอะไรเงี้ย อยากจะตกแต่งห้องให้มันแบบสวยขึ้น ทำยังไง ทำอย่างนี้เลย อันนี้ก็ อันนี้เอาไว้ทีหลัง ทุบประตูออกก่อน ประตูเจ๋งมาก ประตูมันก็จะรูปแบบอย่างนี้ ซึ่งไม่เหมือนประตูธรรมดา แล้วก็ แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ บล็อก บล็อกไหนดีอะ อืม บล็อก บล็อก บล็อกอะไรดีอะ เออ นี่ ชีส ชีสหรือฟองน้ำนั่นเอง เราก็จะได้ประตูฟองน้ำ แต่มันไม่จบแค่นั้น บางคนก็อาจจะแบบ เออ ทำไมต้องมีกระจกอะไรอย่างงี้ ไม่ชอบกระจก ก็ไม่ต้องชิปหรอกมั้ง นี่ คลิกขวาด้วยค้อน มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบประตูไปเรื่อยๆ ก็จะมี เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เอาใหม่ <laughs> เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ โอเค โอเค นี่เราก็ทำแยกครึ่งกันได้ด้วย แล้วก็อาจจะครึ่งบนเป็นไอ้นี่ได้ปะ โอ้ ไม่ได้แฮะ มันต้องได้ดิ เคยเห็นได้นี่ เอาใหม่ใหม่ ได้ปะวะ เฮ้ย นี่ไง น่ารักอะ ชอบอันนี้ เอาอันนี้ ก็สมมติจะเอาอันนี้ ก็คลิกขวา มันก็จะมีประตูแบบมีกระจก ครึ่งบล็อกกระจกเต็มบล็อก ไม่มีกระจกเลย เป็นเหมือนประตูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประตูกรงขัง ประตูกระจกหลายอัน ประตูไม่มีอะไรเลย เหมือน ก็ทำเป็นประตูแบบประตูลับได้ อ๋อ เฮ้ย ผิดอัน ถ้าเราชิปแล้วก็คลิกขวาด้วยค้อนเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า will behave like like an iron door ก็คือมันก็จะเปิดไม่ได้ถ้าใช้มือปกติ ต้องใช้สัญญาณ redstone แต่ถ้าเราชิปแล้วก็กดคลิกขวาอีกที มันก็จะเปิดได้ตามปกติเป็นประตูไม้ ต่อไปเตียง เตียงอันนี้ชอบมาก ก็คือเตียงเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้มาวางไว้ เออ เตาอบ <laughs> ก็สร้างในของที่ นี่ไง เราก็ได้เตียงเตาอบ ทีนี้สมมุติเออมันขาวอะไรอย่างนี้ กดคลิกขวาด้วยอันนี้เลย เราก็จะได้ลายเตียงหลายๆอัน ก็มีค้อน มีหลากสี มีลูกอมเหรอ มีอะไรไม่รู้อะ สีลายๆ แล้วก็มีเรนโบว์ อันนี้ชอบมาก มันเหมือนโฟเซน <laughs> แล้วก็มีค้อน เออ มีแค่นั้นแหละ เอาโฟเซน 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 โอ้ย เลย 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 โอเค ทีนี้อันนี้ก็เจ๋ง อันนี้เป็น safe นะฮะ ก็นี่ Carpenter Safe แล้วก็ยัดของไปได้ เห็นมันก็ แล้วเราก็เปลี่ยนไปตามบล็อกได้ด้วย อาจจะใช้บล็อกนี้โปะเข้าไป โอ้โห โคตรแนวเลย ทีนี้แหละ ทีนี้เราก็กดคลิกขวา คลิกขวา ชิปแล้วก็คลิกขวาด้วยค้อน มันก็จะล็อกแอป unlock ก็คือถ้าล็อกคนอื่นก็จะมาเปิดของเราไม่ได้ ซึ่งก็เจ๋งมาก อันนี้คงต้องโชว์ข้างนอก อันนี้ก็ต้องโชว์ข้างนอกเหมือนกัน โอเค อันไหนโชว์ไปแล้ว เก็บ โอเค ทีนี้ก็ พื้นก็ไม่ได้พิเศษอะไรก็แค่พื้นนั่นแหละ แต่มันสวยดี ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็เปลี่ยนได้ เออ ก็เป็นแบบเหมือน iron พื้น iron พื้นอะไรก็ไม่รู้ หลายๆลาย ก็อยากทำพรม อยากทำอะไรแนวๆ มันเปลี่ยนสีได้ไหมเนี่ย นี่ไง ไม่ได้ เซ็ง ถ้ามันอัปเดตแล้วมันเปลี่ยนสีได้จะเจ๋งมากเลย ก็นั่นแหละ ทุบไม่ออกอ่ะ ทิ้งไว้เนี่ยแหละ โอเค ทีนี้เราก็ อุ้ย สเกล โอ้ย บ้า ตกใจ อ่า ก็มืดนะ ข้างใน ก็เราก็มาโชว์สองอันสุดท้ายกันแล้วกัน นั่นแหละ เอา เอา โอ้ย ตกน้ำ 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 โอเค ที่อันนี้มันก็จะมีหลายแบบ มันก็จะเป็นเหมือนที่ขึ้น ข้างบนมันก็เดินขึ้นได้ลื่น โอ้ย ตรงนี้มันเป็นสแลบแล้วเนี่ย โอเควางเสริมให้มันเป็นบล็อก นี่ มันก็จะเดินขึ้นได้ตามปกติ เหมือนลื่นลื่นได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามปกตินะ เออ ได้วะใช้สแลบก็ได้ นี่มันก็จะเหมือนอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเราสมมติเราใช้ เออ ใช่ มันมีไอเทมพิเศษด้วย จริงๆ เกือบลืม ก็ถ้าสมมติเราใช้ดินยาอย่างนี้ คลิกขวาเข้าไปปึ๊ก เอาผิดอัน คลิกขวาเข้าไปปึ๊ก นี่ โห เจ๋ง ทีนี้มันก็จะมีไอเทม เอา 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 เอาอันนี้ให้เสร็จก่อน นี่คือรั้ว โอ้ วางไม่ได้ ไปหาแผ่นดินดีกว่า บิน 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 โอ้ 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 ไฟกันแล้ว ไฟกันแล้ว ตรงนั้น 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 เกิดอาการไฟกัน ช่างมัน ก็รั้วนี่ก็เรียกได้ว่าเจ๋ง ไม่ใช่เล่น ถ้าเราใช้หญ้าอย่างนี้มันก็แบบ เออ เนียนอะไรสวยดี แล้วมันก็เปลี่ยนแบบได้ด้วย ก็มีสี่แบบมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เอาชิป เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อะไรวะ วันนั้นยังเล่นได้อยู่เลย อ้าว เฮ้ย อ้าว <laughs> งงเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร แต่ว่ามันเปลี่ยน เคยเปลี่ยนรั้วได้ ก็เออ เพื่อนกันไปแล้วนู่น โอเค ทีนี้มันก็จะมีไอเทมพิเศษที่สามารถมาทำได้ ทำเป็นบล็อกแบบลายสวยๆได้ ซึ่งเราก็จำได้ไม่หมดก็ไปดูในฟอรัมได้เลยนะคะ ก็ อืม สมมุติเราจะเอาบล็อก diamond รู้สึกมันต้องใช้หญ้าปะหรือว่าใช้อะไรอะ เออเนี่ยใช้หญ้า เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้อะไรได้บ้างวะ ใช้ string อะ ใช้ ใช้นี่ ใช้นี่ เอ่อ string อะ ใช้ string ได้ string ก็เอาเป็น sample แค่นี้ก่อนละกันจำไม่ได้ สมมุตินี่เรามีสองอันนี้ กดเป็นเพชร diamond บล็อก diamond เพชร diamond เอ้ย เออเออ แล้วถ้าเกิดเราเราเสริมข้างๆได้ด้วยมันขึ้นมาอย่างนี้มันก็สวยอีกแบบนึงเราชอบนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็เสริมเป็นบล็อกแบบ เหมือนบล็อกใหญ่ๆได้อะแต่มันค่อนข้างเปลือง เมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้ว ลืมเลย โอเค เออ รู้สึกเห็ดก็ใช้ได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ shift เออ ใช่ shift แล้วก็คลิกขวา อืม ผิดอัน shift แล้วก็คลิกขวานะ มันก็จะได้ texture มา แล้วเราก็ใส่บล็อกเข้าไปข้างในได้ อันนี้เหมาะสำหรับทำบ้านผีสิงเลย ก็ฝาก mod นี้ด้วย ถ้าใครอยากเล่นก็ Link ดาวน์โหลดก็อยู่ในกล่องด้านล่าง ขอให้เล่น Minecraft กันให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย